พี่น้องชาวท้องถิ่นได้ร่วมมือร่วมใจกันหาข้อเสนอตามนโยบายสาธารณะประเด็นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จนได้ข้อเสนอที่หลากหลายจากแต่ละพื้นที่
การตัดไม้ทำลายป่า การเผาป่า การทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง หรือขยะล้นเมืองเนี่ยทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขสุขภาพของคนในพื้น
อบต.บึงสัมพันธ์ได้ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดการขยะในโรงเรียน อบต.หนองแม่นา จัดทำโครงการจัดซื้อถังเพื่อทำน้ำหมักชีวภาพจากขยะเปียกให้แก่ครัวเรือนที่ร่วมโครงการ อบต.วังทอง จัดทำโครงการ สาม อาร์ ก่อตั้งกลุ่มวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม และกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนจากขยะของผู้สูงอายุในชุมชน อบต.นาบัว มีการประกาศพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านให้เป็นป่าสาธารณะ และมีโครงการพาเด็กเข้าค่ายเพื่อปลุกจิตสำนึกในการรักผืนป่า อบต.เชิงคีรี ก่อตั้งโครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีกิจกรรมการยิงหนังสติ๊กเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อเพิ่มพันธุ์ไม้ในป่าใหญ่ อบต.เขาค้อ จัดตั้งกลุ่มดับไฟป่าขึ้นเพื่อดูแลป่าชุมชน จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
สิบประเด็นข้อเสนอเนี่ยจะนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของแต่ละแห่ง ซึ่งบางแห่งเนี่ยเขาได้ทำโดยที่หลายแห่งเนี่ยยังไม่ได้ทำในเรื่องนั้น ก็สามารถนำไปเป็นรูปแบบที่จะปรับใช้ในพื้นที่ของแต่ละตำบลได้
สุรัตน์คำจันทร์ถ่ายภาพ จรีรัตน์ เถาตมะ นักสื่อสารชุมชน เครือข่ายร่วมสร้างท้องถิ่นน่าอยู่ ภาคเหนือตอนล่าง รายงาน